สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หกสี่ นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในสัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะโดดเด่นจะดวงดีนะคะ คือดวงชะตาของท่านนะ สัปดาห์ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นะคะ โชคชะตาก็คือได้หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะคะ คือดวงชะตาจะเริ่มดีขึ้น จะเน้นจากต่ำขึ้นไปสูงนับจากนี้นะคะ ต่อให้มีเหตุการณ์อะไรนะ ที่มันทำให้คุณย่ำแย่ คุณก็จะผ่านตรงนั้นไปได้ ชีวิตของคุณนะคะ หลุดพ้นวิบากกรรม หยุด หลุด หลุดพ้นความยากลำบากต่างๆ ช่วงนี้นะคะ ทำจิตใจให้สงบ ให้อยู่ในศีลในธรรม เร่งทำกรรมดีนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของเราอ่ะ มันอาจจะถึงจุดดี แต่เราไม่เร่งทำความดี หรือไม่มีศีลธรรมประจำใจนะคะ อืม ความดีหรือว่าสิ่งที่มันจะเข้ามา มันอาจจะเข้ามาแค่นิดเดียวแล้วก็อยู่กับเราไม่นานนะคะ อ่า ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ทำทุกๆสิ่งที่ตั้งใจไว้มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ เรื่องอารมณ์ความรักและครอบครัว สัปดาห์นี้รู้สึกว่าเบื่อเหนื่อยหน่ายนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี เบื่อคนรอบข้างนะ รู้สึกว่ามันยังไงอะ ใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เราต้องอยู่กับความจริงนะคะ ดวงของคุณมันก็ดีแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ